สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านของเราครับมีสินค้ามานำเสนอครับอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ครับมอเตอร์ปั๊มคู่นะครับ รุ่น สวมสายหนึ่งด้านนะครับและอีกด้านหนึ่งเป็นเกลียวนะครับ ปั๊มนี้ครับเป็น มอเตอร์ตัวแรงเลยครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มคู่นะครับ ใช้กับแบตนะครับขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ อัตราการกินไฟนะครับอยู่ที่ สี่ถึงหกจุดห้า แอมป์นะครับ อัตราการไหลของน้ำนะครับ เจ็ดถึงเก้า ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ความดันนะครับ ความแรงของปั๊มอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เอ็ม พี เอ นะครับ หรือว่า แปดจุดห้า บาร์เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแรงเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับ การทำงานของเรานี้ก็จะใช้กับตัวนี้นะครับ ตัวปรับรอบนะครับ ก็คือใช้ร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าการทำงานของมอเตอร์ตัวนี้จะแรงขนาดไหนครับ คู่ตัวนี้นะครับ ที่มีความแรงถึง แปดจุดห้า บาร์นะครับ เดี๋ยวเราเร่งสุดเลยนะครับ นี่ครับ แรงมากครับ แล้วถ้าเราใช้กับตัวปรับรอบนะครับ ก็ปรับความเร็วได้จะเบาหรือว่าเร่งสุดก็จะแรงนะครับ ครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ